ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ประเด็นแรกของวันนี้ครับกับประจำวันที่ 13 เดือนมกราคมครับกับช่วงของตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกอย่างเช่นเคยครับไปเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของทางด้านการท่าเรือ FC ครับอย่างนักเตะอย่างทางด้านเดกิบ้าปินโตสอที่จะอำลาการท่าเรือ FC ครับหลังล่าสุดได้โพสต์คลิปขอขอบคุณการดูแลในช่วงของรักษาการบาดเจ็บครับและโดยซึ่งทางนี้ครับทางฝั่งของทางด้านเดกิบ้าปินโตนั้นครับในรุกของทางด้านการท่าเรือ FC ครับได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอการรักษาตัวครับและก็หลังจากที่ได้รับอาการบาดเจ็บครับบริเวณหมอนรองเข่า ด้านขวาฉีกขาดครับจนต้องเข้ารับการผ่าตัดครับและรักษาตัวมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับและล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านเนกิบ้าปินโตนั้นครับในรุกวัย 31 ปีครับได้โพสต์คลิปการรักษาตัวพร้อมกับข้อความเลยครับว่าขอบคุณสำหรับการดูแลที่คุณมีต่อผมเลยครับและสำหรับทางด้านเนกิบ้าปินโตนั้นครับคาดว่าน่าจะไม่ได้ไปต่อกับสโมสรการท่าเรือ FC ในช่วงเลกที่ 2 นี้ครับหลังจากที่ทีมนั้นครับเพิ่งที่จะเปิดตัวทางฝั่งของทางด้านฟิลิเป้อาโมริมในรุกคนใหม่ครับที่จะเข้ามาเสียบแทนในโควต้าต่างชาติเป็นที่เรียบร้อยเลยแหละครับ ประเด็นข่าวสารที่ 2 ครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ Official เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทางด้านทัพอุทัยทีมในศึกบอลลีโวทลิกในฤดูกาล 2023 ล่าสุดครับได้เปิดตัวทางด้านเบนจามินเดวิดกองกลางวัย 23 ปีเข้าร่วมสู้ศึกในช่วงเลกที่ 2 นี้เลยครับ โดยซึ่งทางฝั่งของทางด้านเบนจามินเดวิดนั้นครับนักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษครับอีกหนึ่งกองกลางตัวรุกมากความสามารถการันตีครับด้วยดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้เดินทางครับเข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับทีมเป็นเชียร์เลยครับตั้งแต่วันที่ 12 มกราคมเป็นต้นไปเลยครับและสำหรับเส้นทางของทางด้านเบนจามินเดวิดนั้นครับก็เคยค้าแข่งกับทางด้านฟูแลม U18 ครับจนถึง U21 ปีในระหว่างปี 2019 ครับจนถึงปี 2021 และกับสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับระหว่างปี 2021 ครับจนถึงปี 2022 การท่าเรือ FC ครับในฤดูกาล 2022 และกับชลบุรี FC ครับในฤดูกาลล่าสุดในช่วงเลกแรกที่ผ่านมาเลยครับและส่วนที่ข่าวสารที่ 3 ครับกับอีกหนึ่งทีมของการเปิดตัวครับสำหรับทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดครับล่าสุดได้ประกาศคว้าตัวทางด้านชุนยะสุกะนุมะครับกองหลังชาวญี่ปุ่นจากสโมสรไทจงฟูโทโร่ครับเข้ามาร่วมทีมในการลุยศึกบอลลีโวทลิกในฤดูกาล 2023 ในช่วงเลกที่ 2 นี้เลยครับและโดยซึ่งสำหรับประการหลังวัย 33 ปีนั้นครับได้เติบโตจากทีมเยาวชนสโมสรกัมบักโอซาก้าจนได้รับสัญญาอาชีพครับก่อนที่จะออกไปค้าแข่งกับอีกหลายสโมสรอย่างเช่นสโมสรจิบิโรอิวาตะเกียวโตซาฮะหรือสโมสรอย่างทางด้านยามากาตะกัมบักโอซาก้ามาชิดะเซเวียและล่าสุดกับสโมสรอย่างทางด้านไทจงฟูโตโร่และสำหรับทางด้านชุนยะสุกะมุนะนั้นครับจะสวมเสื้อหมายเลข 5ครับที่จะลงเล่นให้กับทัพจงอางพยองอีกทั้งครับยังเป็นนักเตะคนที่6ครับต่อจากทางด้านชิสนุพงษ์โชติวสันต์นมแสนเอเนโตภูมิภาภัทรพงษ์จันทร์สุวรรณและทางด้านธนวัฒน์เอื้อธนไพศาลเลยครับ ประเด็นต่อไปครับเราไปเปลี่ยนบรรยากาศกันที่ทางฝั่งของทีมชาติไทยกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดได้รับของที่ระลึกจากทางด้าน AFC ครับหลังได้เดินทางถึงประเทศกาตาร์พร้อมกับรับฟังกฎต่างๆครับก่อนที่จะเริ่มฟาดแข้งในศึกของทางด้านเอเชียนคัพ 2023 นะครับ โดยซึ่งทางฝั่งของทางด้านเจ้าหน้าที่นั้นครับฝ่ายจัดการแข่งขันครับของทางด้านสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียครับได้มอบของที่ระลึกให้กับทีมชาติไทยเพื่อเป็นการต้อนรับพร้อมกับอธิบายชี้แจงถึงข้อกำหนดต่างๆครับระหว่างทัวร์นาเมนต์ของทางด้าน AFC เอเชียนคัพ 2023 โดยเฉพาะการทำความเข้าใจครับเกี่ยวกับกฎการตัดสินของคณะกรรมการณหอประชุมของทางด้านรูเบดาโรงแรมดุสิตดีทูซันวากรุงโดฮาประเทศกาตาร์นั่นเองเลยครับ โดยซึ่งทางนี้ครับทางด้านวิทยากรจากทางด้าน AFC ครับได้อธิบายและยกกรณีตัวอย่างการตัดสินของผู้ตัดสินทุกรูปแบบเพื่อนักเตะและสตาฟโค้ชทำความเข้าใจโดยในศึกของทางด้านเอเชียนคัพ 2023 ก็จะมีการนำเทคโนโลยีวิดีโอครับช่วยตัดสินมาใช้ตัดสินทุกนัดครับอย่างทางด้าน VAR นอกจากนั้นครับทางด้าน AFC ครับก็จะนำระบบจับล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัติมาใช้ในทัวร์นาเมนต์นี้อย่างเป็นทางการครั้งแรกอีกด้วยเลยครับโดยทั้งนี้ครับเราย้ำกันอีกครั้งครับสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยครับเตรียมที่จะลงการแข่งขันของศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายโดยอยู่ในกลุ่ม F กับรวมกับซาอุอาระเบีย กีกิสถาน โอมาน ซึ่งวันที่ 16 มกราคมนี้ครับทีมชาติไทยนัดแรกก็จะพบกับกีกิสถานครับในเวลา 3 ทุ่มครึ่งวันที่ 21 มกราคมครับก็จะพบกับทีมชาติโอมานครับในเวลา 3 ทุ่มครึ่งและนัดสุดท้ายกับวันที่ 25 มกราคมครับก็จะพบกับซาอุอาระเบียเวลา 4 ทุ่มครึ่งด้วยกันเลยครับ ประเด็นข่าวสารต่อไปครับเรายังอยู่กันที่ทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทยครับเราย้อนดูผลงานของทีมชาติไทยกันหน่อยครับในการลงการแข่งขันรอบสุดท้ายของศึกเอเชียนคัพ3ครั้งหลังสุดครับก่อนที่จะเริ่มฟาดแข้งในปีนี้เลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทยนั้นครับได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายครับและเตรียมลงการแข่งขันเกมแรกในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับกับการแข่งขันของทางด้านศึกเอเชียนคัพ 2023 ที่ประเทศกาตาร์ซึ่งตลอดการแข่งขันครับทั้ง 18 ครั้งครับในรายการนี้ครับทัพช้างศึกก็สามารถเข้าสู่รอบ 8 ทีมครับได้ทุก 8 ครั้งและก็เคยคว้าถึงอันดับที่ 3 ครับในปี 1972 สมัยที่ได้เป็นเจ้าภาพอีกด้วยเลยครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับผลงานตลอด 3 ครั้งครับหลังสุดครับที่ทีมชาติไทยนั้นครับได้เข้ารอบสุดท้ายในปี 2004 ปี 2007 และปี 2019 ก็ประกอบไปด้วยเอเชียนคัพ 2004 ครับที่ประเทศจีนเป็นเจ้าภาพทีมชาติไทยนั้นครับตกรอบเป็นกลุ่มได้ลงแข่ง 3 นัดก็คือแพ้อิหร่าน 3-0 แพ้ญี่ปุ่นและแพ้ทีมชาติโอมานเลยครับเอเชียนคัพครับครั้งที่ 2007 ครับมี 4 ชาติที่เป็นเจ้าภาพหนึ่งในนั้นก็คือทีมชาติไทยครับที่ได้ตกรอบเป็นกลุ่มก็ได้ลงแข่งขัน3นัดเช่นกันครับก็เสมอกับอิรัก 1-1 ชนะโอมานครับไป 2-0 แพ้ออสเตรเลียครับไปถึง 4-0 เลยครับและครั้งสุดท้ายครับเอเชียนคัพ 2019 ครับที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่เป็นเจ้าภาพนั้นครับทีมชาติไทยครับได้ตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ลงแข่งขัน 4 นัดด้วยกันครับก็คือแพ้ทีมชาติอินเดีย 4-1 ชนะบาห์เรนครับไป 1-0 เสมอกับทางด้านสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับไป 1-1 และแพ้ทีมชาติจีนในรอบ 16 ทีมครับไป 2-1 เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ